สวัสดีครับวันนี้ พามาพบอีกแล้ววันนี้พา มาดูนะครับเอาฟองน้ำนะครับออกนะครับ ฟองน้ำเจ้าปัญหานะครับสำหรับ
บางร้านเขาไม่อธิบายให้ลูกค้าฟัง
Vigo และ Revo นะครับวันนี้เจาะจงที่ Revo ก่อนแล้วกัน คันนี้เจ้าของ คุยกับผมแล้วครับว่าต้องการเอาออกโดยด่วนเพิ่งซื้อรถมือสองมานะครับ แล้วพอดีแกย้ายมาอยู่ ภาคตะวันออกนะอย่างผมอยู่ตราดนี่คือฝนตก8 เดือนแน่นอน การอุ้มน้ำฟองน้ำนี้นะครับจะเปียก
เนี่ย
น้ำตลอดนะครับก็ทำให้รถนะครับ มีโอกาสผุ แกก็เลยกังวลก็เลยมาเอาออกเพราะวันนี้ ผมลุยเลยแล้วกัน
โอ้มันอมไว้เท่าไหร่อะพี่
มานี่ใต้หม้อน้ำเลย หลังจากที่แกะเพจออกแล้วก็
ส่วนใหญ่ไม่ได้น้ำมันเครื่องกับผมอะ
นี่มาตัวนี้
พี่ผมก็จะถามตลอดเลยนะเอาออกไหม
เอาออกให้หมด
เอาออกให้ฟรีบางคันที่มันไม่ต้องรื้อ
พร้อมกับ เดี๋ยวผมจะขูดเอาให้หมดนะครับเพราะว่าเหลือไว้ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ
ดีนะออกไทเกอร์แล้วพี่นะ มันผุมันนั้น
จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย
โอ้พี่น้ำขาดไม่เป็นไร
ม
ทิ้งมันทิ้งอยู่แล้ว
ันมีประโยชน์ไหมเขาว่านะ ไอ้ตัวเนี้ยผู้
ขนาดเราเอารถใหม่ๆออกดูดิแม่งยังสนิมกินขึ้น
ผลิตเนี่ย หรือทาง Toyota เนี่ยเขาเอามาไว้
เต็มไปหมดเนี่ย
มันทำหน้าที่ก็คือมัน ซับเสียงและลดแรงกระแทกถ้าสมมุติว่าชิ้นส่วนเนี้ย
เนี่ยยังไงก็เวลาล้างอ่ะมันฉีดไม่ออกไม่หมดหรอกพี่
มันเกิด ยางมันซุดหรือ
เนี่ย
มีการรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ทำการซับไว้
เนี่ยดูเลย แต่ว่าหม้อน้ำอย่างเงี้ยมันเป็นพลาสติกพี่
แต่
มันก็ยังหม้อน้ำไม่เป็นไรหม้อมันก็มีเรื่องเลยแหละ
ในทางของเราคือ <laughs> มันมีประโยชน์น้อยกว่านั้นนะครับแล้วก็ทำข้อเสียให้กับเรานะ
เนี่ยดินเต็ม
จุดแรก ก็นี่ครับจุดนี้นะครับที่เราต้องเอาออกนะครับจุดหนึ่ง ซึ่งอีก2จุดเนี่ย2 จุด 3จุดเนี่ยบอกเลยว่า
มีดไม่หมดเอานี่มานี่เลย
แสนขมฮะแต่วันนี้ผมเอาออกได้แค่ภายนอกนะ
พวง ขูดเลยแต่อย่างนี้มันก็โอเคแล้วพี่ที่เหลือมันก็เป็นแบบ
อีกจุดหนึ่งก็คือ ต้องยกเกียร์ซึ่ง เดี๋ยวถ้าคลัตช์หมดแล้วเดี๋ยวถอดทีเดียวอันนั้นว่ากันนะฮะ
ดูด้านนอกไว้หมดเลยนะ มันยังอยู่อ่ะมันยังอยู่อ่ะ
อันนี้เป็นจุดแรกที่
เอาไอ้นั่นมาให้พี่นะพี่เอามาขูดเลย
ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทำได้เอาออกซะ
เนี่ย
ส่วนใครที่ ไม่เคยรู้สรรพคุณมันนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปมาแปะให้ดูว่า เวลามันผุแล้วเป็นยังไงนะฮะตรงนี้
เนี่ยดูแต่มันเก็บฝุ่นเท่าไหร่อ่ะเนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหม
เนี่ย
ฝุ่นแม่งบานเลย
ถ้าอัดฉีดไม่ถึงนะครับมันก็จะอมฝุ่นไว้แบบนี้
ไอ้เดี๋ยวไอ้นี่ทั้งฝุ่นทั้งน้ำนะพี่ดำนะ แม่งเลนอยู่ในนั้น
เนี่ย
เดี๋ยว
แล้วลองคิดดูว่าถ้า
แล้วก็ ไอ้ในเมืองฝนไม่ตกอ่ะ
ยิ่งเป็นจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย
มันก็ไม่ผุไปมันก็เก็บฝุ่น
ฝนตกครึ่งวันทุกวัน เป็นเวลา
แต่
6 เดือน 7 เดือนฝนตกตลอดนะครับ
ถ้าฝนตกยาวๆแบบ ใต้กับตะวันออกเนี่ย
ครึ่งวันถ้าคุณไม่ได้ขับรถเลยรถคุณขับตากฝนมาแล้วก็มาจอดอีกครึ่งวัน
ยังไงก็ผุเอาถ้าเจอเมืองทางก็ผุหมด
อีกครึ่งวันจะขับออกไปข้างนอกอีกเจอฝนอีกก็เท่ากับว่าจุดนี้นะครับมันจะแช่น้ำไว้ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิด
เพราะมันไม่มีทางแห้งเองถ้าเราไม่ได้ขับนะฮะ เนี่ย แม้กระทั่งฝานะครับเห็นสภาพดินที่ไปอยู่ไหมครับ ดินมันยังชื้นเลยแล้วเดี๋ยวไอ้ฝาเนี้ยก็มีโอกาสผุอีกเพราะฉะนั้นน่ะ จะบอกว่า มัน
เนี่ยไอ้พวกขี้ดินเห็นไหม
อันนี้เจ้าของเขาไม่สบายใจมากเลยเขาบอกผมว่า
เนี่ยที่มันอยู่ในเนี้ย
เขาไปดูคลิปมาแล้วเขาก็แบบว่ากังวลรถเขาอะนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วจุดเนี้ยเราหนีไม่ได้หรอกพี่มันขับยังไงมันก็น่าแต่ก็เราจะป้องกันได้ก็คืออัดฉีดก็คืออัดออกให้หมดนั่นแหละ
เนี่ยเห็นว่าในใต้คานเนี่ยไอ้ ขนาดอันนี้คือด้วยตัวมันเองนะดินมันอยู่เต็มเลย แล้วดินมันก็ชื้นใช่ไหมเวลา
เห็นไหม
อยู่นานๆเนี่ยดินเห็นไหมฮะ ดินมันก็ชื้นแล้วมันอยู่ไปนานๆมันก็มีโอกาสผุ อันนี้มาจุดต่อไปอีกจุดนี้ยากนิดนึง
ตัวน็อตเบอร์ 10 อ่ะมองเห็นไหมอันนี้ส่องให้แล้ว
เห็นไหมครับมันจะมีรูน็อตนะน็อตเบอร์10นะ ตัวเนี้ยมีน็อตทั้งหมด3ตัวผมก็ค่อยๆงมเจอทีละตัวนะ อันนี้บอกเลยโอ้โหถ่ายยากมาก
เนี่ยไอ้ตัวนี้ทุลักทุเลหน่อย
แต่ว่า ถ้าแบบพี่น้อง
มัน
มองเข้าไปเห็นแหละตัวเนี้ยมันจะ
อยู่ใต้คาน
เป็นฟองน้ำก้นแทง มันปิดเอาไว้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย จากที่ศึกษามาเขาว่ามันเอาไว้
มันจะมีสองตัวนะพี่ดำนะน็อตเบอร์10 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
ซับเสียงเวลามีเสียงอะไรเงี้ย
อยู่ข้างตัว
ลดความให้เสียงเงียบลงไปอีก
มีตัว
เพราะฉะนั้นถ้าเอาออกแล้ว มีเสียง เครื่องที่ดังขึ้นอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นหูคนอื่นนะแต่พวกผม <laughs> ผมรู้สึกไม่ต่าง อันนี้ก็มาแกะให้ดูนะครับ ใครเห็นว่ายังไงก็ตามนั้นอันนี้ก็เดี๋ยว
ใต้นี่ก็เห็นเครื่องรถเกียร์ไม่โฟ ไม่โฟก็เห็นไหมติดแหลกอีก
ถอดออก น็อต3 ตัว
ไม่ติดไม่ต้องไม่โฟแกะง่ายแล้ว
ตัวนี้ก็
ไอโฟก็นิดนึงอ่ะ
นิดนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างที่ว่ารถวิ่งมาค่อนข้างจะร้อนนะก็จอดทิ้งไว้ แล้วก็ลุยกันนะครับ ตอนนี้มาอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งก็ต้องใช้บล็อก
อีกตัวเลย
ตัวข้างนี่มี2ตัวนะครับ นะ ค่อยๆเอามือ ล้วงเข้าไปนะครับแล้วก็ ปลดออก1 2 3ตัวนะครับตัวนี้จะอยู่ใต้
หลุดแล้วแหละ เนี่ยไปแล้วพี่
มัดไฟ
ยาว
ตรงนี้คืออันนี้แล้วผมจะบอกว่าทุกคนเวลา อยากเอาออกแล้วบอกช่างไม่ถูกอ่ะ เอาคลิปผมเนี่ยไปให้ช่างคนอื่นดูนะ คืออธิบายกับเขาดีๆนะ <laughs> อย่าไปขิงเขานะครับเดี๋ยวเขาจะไม่พอใจนะต้นเหตุมาจากผมนะครับ อันนี้ไม่รู้มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับอันนี้คือในเคสของผมเนี่ย ลูกค้าต้องการเอาออก ด้วยเหตุผลทั้งประการอะไรของเขานั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คนไหนที่เขาไม่ชอบเอาออกไม่อะไรหรือช่างคนไหนว่าดีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เคสกันไปเนาะ ตัวนี้ผมเจอปัญหาแล้วติดอีก เอาไม่ออก
พี่ไปเช็คดูทั้งหมดนะ
1ตัว 2ตัว3 ตัว
เดี๋ยวนะพี่โทษนะ มีตัวนึง
เอ๊ะเราก็มาดูว่าติดอะไรวะ
ข้างหน้านู่นเลยอ่ะ
หันไปดูอีกเอ้าเหลืออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่มีข้างหน้าตรง
เนี่ย
พี่ล้วงไปข้างหน้าทีนี้ บนอ่าง
อันนี้ผมก็เป็นจุดใหม่เหมือนกันนะ
เออ
ผมปกติมาผมก็ไม่ค่อยได้แกะให้ใครหรอก เพราะว่าลูกค้าเขา รีโวนี่ถือว่ายังเป็นรถที่ใหม่นะแต่อันเนี้ยมันครอบ
ไม่ถึง อ๋อมันซับอย่างนี้เอง เออ
ก้นแท้งไว้อยู่เลย
เดี๋ยวผมลองล้วงดูเดี๋ยวผมบอก
เจ้าของเขาก็แบบศึกษามาเขาก็บอกว่าเอาช่างเอาออกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวผมลองดูให้แล้วกันเพราะว่า เราก็รู้แหละเราเป็นช่างอะเนาะ มันเอาไว้มันไม่มีประโยชน์อะไรมากกว่านั้นหรอกนอกจากว่าเอาไว้นานๆนะครับแล้วก็ บางคันนะครับที่ เห็นมานี่ก็ ทำให้ก้นแท้งนะครับ มันผุได้เลยนะ ตรงจุดนี้ก็
อ่ะเจออีกตัวนึง
เดี๋ยวขอมือล้วงไปเอาออกมาก่อนแล้วกัน เจออีกหนึ่งตัว กว่าจะออกนะครับ น็อต4ตัวเบอร์10นะครับอันเนี้ยตรงปลั๊กไฟนู่นอ่ะเห็นไหมครับนะ หลังเลยเห็นไหมครับ อันนี้จะเอาออกง่ายก็คือต้องถอดมัดไฟก่อน1ตัวเห็นไหมครับนะอีกตัวหนึ่งเห็นไหม ตัวเนี้ย เนี่ยบล็อกก็เข้าไม่ได้เนี่ยอีกคนหนึ่งก็ยังงมมือไม่ถึงนะครับ เนี่ยอีผมก็พยายาม <laughs> จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาคนถามอ่ะ
ออกนะ เอาเหลือตัวนั้นแหละ
ก็คือผมว่าจะส่งคลิปนี้แหละเอาไปให้ดูว่าเวลาเอาออกไงถ้าใครที่ว่ามีพื้นฐานช่างก็เอาออกได้เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าเอาคลิปผมเนี่ย
ขวาหน่อย ขวาขวา ขวานิดอีกนิดขวาขวาไปขวาตัวเอง
ไปยื่นให้ช่างเขาดูนะครับแล้วก็
ไปขวาพี่อันนั้นมันซ้าย
เดี๋ย <laughs> วจะเจอกรณีหนึ่ง
ไม่ใช่ไปขวา
ที่ผมเจอบ่อยมากคือว่ามึงดูมาแล้วมึงไม่ทำเองแล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ไปคุยกับเขาดีๆนะครับอย่าไปตึงใส่เขามากนะครับ เพราะว่าช่างก็คนเหมือนกันเนาะ แล้วก็นิสัยใจคอแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้เห็นไหมครับอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นน่ะ เนี่ยขันออกก็ดึงหลุดแล้วฮะ อันนี้คือจุดที่2นะจริงๆมันมี4จุด
ถ้ามือออกได้นะ
4 จุดหลักๆเลย เห็นไหมครับ
อ่ะ
เนี่ย ผมเปลี่ยนไปลองใช้บล็อก ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ตรงนี้ใช้แหวนข้างกับประแจอย่างเดียว
ติดหัว ติด ตรงมือแหละ
ปากตายใส่เลยนะครับ แหวนข้างหรือเปล่าหรืออะไรนี่เห็นไหมเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งแล้ว ตรงนี้มันแคบนิดนึงนะครับยังไงขออภัยถ้าทุกคนเห็นของจริงอ่ะเอาไฟฉายส่องไปก็เห็นแล้วแหละ
แม่งโคตรแสบเลยนะ บล็อกใส่ไม่ได้อะไอ้เหี้ยแม่งแจไปข้างนึงอย่างเดียว
เนี่ยก็ค่อยๆขันออกแบบนี้นะครับ ขันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่ว่ามันไม่แน่นหรอกพี่
ค่อนข้างลำบากส่วนใครมียอยนะครับเอียงอะไรออกก็นั้นแล้วแต่เครื่องมือใครถนัดนะครับ
แต่พี่ยังมาเอาออกตอ นเนี้ยยังดีไอ้เหี้ยเอาไว้นานๆเลย
เห็นไหมครับเนี่ยก็ถอดปั๊บหมุนซ้ายมือออกปกตินะฮะ
<laughs> เนี่ยดูขนาดมันไม่นานอ่ะดู อะไรนะไอ้ดินแม่งเต็มเลย
หลุดแล้ว
เรียบร้อยหลุดไปแล้ว
จุดนี้ก็จะนานนิดนึง
นะ
เพราะว่ามันคุม บริเวณก้นแทงไว้ทั้งหมดนะฮะตัวนี้ก็
หลุดแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรก็ใช้มือ ค่อยๆงัดออกได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้วิธีดึงข้างหลังนะเนี่ยเอาออกมาแล้วปึ๊บข้างนอกแบบนี้นะครับก็จะดึงออกมา ติดนิดติดหน่อยขยับหาเอานะครับอันนี้หลุดละหนึ่งเห็นไหมครับ นี่รถนี่อัดฉีดมาอย่างดีนะเห็นไหม
เนี่ยดูสภาพ เนี่ย
เนี่ย
ดินแม่งเกาะเต็มเลย
อันนี้ก้นแท้งเห็นไหมครับ หุ้มก้นแท้งหลุดแล้ว
เนี่ย นะ
เห็นไหมครับขี้ดินเต็มเลยนั่นแหละครับ
ดินแม่งเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวไปอัดฉีดใต้ท้องออกหมดแล้วพี่
จุดหนึ่งแล้วนี่เหลืออีกจุดหนึ่งอันนี้เลย
ไอ้นี่อีนี่เดี๋ยวไอ้นี่
อีกจุดนี้ นี่
แนะนำไม่เอาออกตอนนั่น
ไอ้จุดนี้ก็ถ่ายลำบากมากเลยแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนะมันเป็นตัว
เชื่อผมยังไม่ต้องเอาออกไว้หรอกมันเป็นแผ่นใหญ่ไม่ใช่
ไอ้ครอบ
เดี๋ยว
เนี่ยครอบไอ้ฝาหมูเนี่ยหัวหมูเนี่ย แต่ก็ดึงออกได้เลยครับตัวนี้ครับมันยันไว้เฉยๆมีแผ่นเหล็กปิดอยู่นะ
มันอยู่ในเกียร์ปิดไหมพี่ เฮ้ยผมว่ามันไม่ปิดเลยอยากเข้านะเว้ย
เดี๋ยวตัวนี้เอาออกให้ดูแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามันรูปร่างเป็นยังไง
ไอตัวเนี้ย รู้ ไม่เข้าหรอกมีเหล็กอีกชั้นนึง
แป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับตัวนี้มันมีเหล็กปิดอยู่นะ
มีเหล็กอีกชั้นไหนไอเหล็กโง่ๆปิดเนี่ยนะ
ที่เหลือก็ดึงได้เลย มันยัดไว้เฉยๆนั่นแหละครับ เนี่ยอึ๊บ
เดี๋ยวพี่ เอาอย่างนี้
เนี่ยตัวเนี้ย ออกมาแล้วไอ้ตัวที่ว่าน็อต4ตัวเนี่ย
มันทำเหมือนเป็นซีนเหรอ
หลุดมาแล้ว เนี่ยมันหุ้มก้นแทงไว้อยู่นะครับ เนี่ยหม้อน้ำ นี่ครับ1 2 3 4น็อต4ตัวตัวนี้ อีกจุดหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวกำลังนะครับ ซึ่งเก็บเอาไว้ก็อันนี้แล้วแต่พิจารณาอีกจุดหนึ่งเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมครับ ดินเต็มเลยขนาดอัดฉีดมาอย่างดีนะครับ มันก็จะปิด มีเห็นไหมครับ
อยู่ตรงไหน
มันจะมีเหล็กปิดอยู่นะ
นี่ตัวนึง
ซึ่งเอาออกมาแล้วนี่ ไอ้ตัวนี้เห็นไหม
ดูเหล็กกั้น นี่
นี่เลย
ถึงดูพี่ตรงดูฝั่งนี้ถึงจะเห็นพี่มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมใส่ไฟให้
ของ Revo มีเท่านี้นะครับ
อ๋
เห็นไหม
ลองเช็คดูนะฮะ
อ
มันแล้วมันยังมีอีกตัวนะอยู่ในเกียร์
เอออยู่ในเกียร์ใช่ไหม
ตัวปัญหานะครับ
มีตัวในเกียร์
อืม
เอาไว้ลดเสียงนะครับแล้วก็
แค่นี้แหละสามตัว สามตัวเจ้าปัญหาเลย
ลดการกระแทกของอุปกรณ์ลดการสั่นนะครับอันนี้ผมว่าออกมาให้ดู
มีแต่ฝุ่น
ก็อีกจุดหนึ่งก็ไม่สามารถออกได้เนื่องจากต้องยกเกียร์ออกนะครับ
ดูดซับความชื้น
เพราะว่ามันจะอยู่ ใต้ไฟวิวแล้วก็หลังข้อเหวี่ยงนะครับก็คือต้องรื้อยกออกมาหมดทั้งหมดทั้งชุดนะอันนี้ลูกค้าก็คุยกันเรียบร้อย
เช็คราคาบอก 1,200บอก1,200ไม่เปลี่ยน
หลังจากนั้นก็มาติดตั้งแผ่นปิดใต้ท้องทั้งหมดนะครับ
ไปเปลี่ยนคอกพิทเท่าไหร่รู้ป่ะ
ก็มีเท่านี้สำหรับ
250
รีโวนะครับ
ชิปหาย
อันนี้ก็ถือว่าลูกค้าก็เป็นคนรักรถพอสมควรนะได้รถมา ก็เลยเอามาให้เช็คว่ามีไหมมีก็แกจะเอาออกอย่างเดียวเลย อ้าวทีนี้ถึงครานี้ นี่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือวีโก้ ที่ว่าผุไปแล้วแล้วยังไม่ได้ทำการแก้ไขนะครับอันนี้ก็ตอนแรกก็มีฟองน้ำมา แล้วมันก็ผุจนขาดแบบนี้นะครับถ้าใครไม่อยากให้เจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ต้องดูแลนะครับหากมีฟองน้ำ ก็ต้องล้างนะครับล้างอัดฉีดให้ดีแล้วก็ให้แห้งตลอดเวลานะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ครับ